เสียงเตือนแชร์ไลฟ์มาอ๋อเหรอมันมีเตือนด้วยเหรอคณิงทักหาน้องเนม เนมไม่ปิดเสียงโทรศัพท์เหรอเวลานอนอะอ๋อสั่น สั่นเลยตื่น พี่อ้นบอกว่าพี่อ้นก็ทำไม่เป็นเชิญไปแล้วค่ะคุณอ้นสี Have you seen the videos fans make of you, the famous fan cams? From where? ดูได้จากไหนอ่ะ ต่างฝ่ายต่างทำไม่เป็นถูกค่ะ พี่อ้นชงกาแฟโชว์อยู่โอ้โหคุณอ้น แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ เนี่ยเราอ่ะเชิญเขาแล้วนะ เอาใหม่ เอาใหม่พี่อ้นชงกาแฟแต่เช้าเลยอ่ะ นี่ก็อยากชงนะเนี่ยแต่ว่า อยู่ห้องใต้ดินน่ะมันต้องขนลงมา ข้างบนพ่อดูทีวีเล่นกีตาร์ร้องเพลง แม่ ดู YouTube เวลาจัดกระเป๋าอยู่กัน4คนค่ะ <sighs> คุณอ้นหายไป เฮ้ยเจออีกแล้วอ่ะเชิญอีกรอบนี่ เชิญอีกรอบแล้วดูซิคุณอ้นจะรับไหม ใครก็ได้ช่วยบอกพี่อ้นหน่อยว่าเชิญไปแล้ว Are you in Thailand? No, I'm in America. พี่อ้นชงกาแฟไม่ทันดูว่ามีคำเชิญ เลียสวยมากเลยล่าสุดขอบคุณนะคะนางตั้งใจมากเลย ยังงงว่าเต้นได้ยังไงแบบนั้นน่ะ พี่ย่าพี่อ้นให้พี่ย่าลงไลฟ์ละไปเม้นไลฟ์แกก่อน Oh, it's midnight in Brazil and I'm still here with you. Thank you. เชิญมาค่ะคำเดียวแล้วก็หายไปพี่อ้นไลฟ์อยู่ช่องพี่อ้นค่ะพี่ย่าฮัลโหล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  เอางี้ เดี๋ยวพี่จะลองออกแล้วพี่จะลองไปหาพี่อ้นนะ I'm gonna leave my life for a few minutes, okay? So I'm gonna go try to see อ้น เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเห็นคุณออเข้ามาคุณออช่วยเราได้ปะเนี่ย พี่อ้นก็เชิญพี่ย่าไม่ได้ จริงเหรอ เอางี้ มีมาเม้นคุณอ้นในไลฟ์หน่อย โอเค เฮ้ยมาได้แล้ว เอาอยู่ดีๆทำไมได้เนี่ย
อ่ะก็จะเล่าให้ฟังว่าอะไรรู้ป่ะ
คุณอ้นกำลัง อ้น
เอาทำไมหน้าไม่ออกมาออกทีวีอ่ะ
เออทำไมอ่ะ แล้วทำไมอยู่ดีๆมันได้เหรออ้น
อ่ะเดี๋ยวโอ๊ตเล่าให้ฟังเรื่องมัน นรกหมกไหมเอาเดี๋ยวโอ๊ตออกทีวีก่อนนะ ออกทีวีเพื่อนๆ
เออออกทีวี
นี่ชงสีเล่สองซองมามี
โอ้ อยากกินด้วย
ชงสีเล่สองซอง มามีเดี๋ยวนะ ทำไมกล้องไม่เปิดล่ะคะ
ออกทีวีค่ะ
ออกทีวีเดี๋ยวใส่ มาร์กหน้านิดหนึ่ง
เมื่อกี้กำลังจะออกไปกดไปเม้นหาอ้นเลยนะนั่นน่ะ เมื่อป้าเจอป้า
เอาอย่าง
เราก็เลยกลายเป็นซุปเปอร์ป้า
อย่ารำคาญแล้วกันล่ะ อย่ารำคาญแล้วกันล่ะ เอายังอ่ะ
เดี๋ยวจะหัดไลฟ์บ่อยๆแหละจะได้
หอยหลอด
โอ้ย
น่ารักป้าอันเนี้ยหมวกนี้ซื้อมาจากเกาหลีใส่เหมือนนี้ ไม่แล้วเป็นอะไรอ่ะเป็นป้าปอดแปดไลฟ์มันตลอด24 ชั่วโมงเป็นแบบเป็นป้าปอดแปดหรอ ฮะ กล้องไหมคะทุกคนกล้องไหมน้อง
ไหนเล่าซิเกิดอะไรขึ้น
สีเลศ
นี่แล้วหมวกจากเกาหลีนี่มันบังสีเลสมากเลยนะ
เอออีหมวกไม่ได้ส่งเสริมการขายเลยอ่ะ พี่ย่าตอนนี้มีคนกดไปแบบที่เราแถมอันนี้ยังคะ
มีค่ะ
อืม ลุงเอบอกว่าอะไรรู้ป่ะลุงเออ่ะซีอีโอของเราอ่ะคุณแม่
บอกว่า
อย่าพูดว่าแถม เราไม่ใช่ของแถมของของเราดีอ้นกับธัญญาจะพูดได้ไงว่าสีเลสคือแถม อ้นก็บอกว่าแล้วใช้อ้นพูดว่าอะไรคะตอนไลฟ์ว่าจะให้อ้นกับพี่ย่าพูดว่าอะไร เออเธอสองคนก็ไปคิดกันก็แล้วกัน แล้วแบบว่าอ่ะ
ไม่
งั้นเราก็ให้ไป
ให้ชิมให้ชิม
ให้ชิม
เอาไปให้ชิม เพราะว่าเราอยากให้รู้ว่าอร่อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยมีให้กด F กันในตะกร้า
เสื้อพี่อ้นกางเกงพี่ย่าเหมือนกันเลยไหนมามีลุกสิคะเพื่อน มันคล้ายอ๋อก็อีตัวเมื่อวานเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำหรอ
อาบแล้วแต่ว่าใส่ซ้ำเพราะว่าเปลี่ยนกางเกงแล้วแล้วก็ ไม่สบายไงใส่เป็นชุดนอนมันสบายกว่า ไม่ได้ออกไปไหนเลย
อ๋อ
ก็พอไลฟ์เสร็จก็ไปทำความสะอาดบ้าน ล้างส้วม ดูดฝุ่น
โอ้นางหลัง ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง แล้วก็อาบน้ำพออาบน้ำเสร็จ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ก็เลยไลฟ์เพราะปกติต้องทำงานอย่างบ้าคลั่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมมันอยู่เฉยๆอย่างนี้วะ
มันว่าง เออมันว่าง
ใช่ไหม
แล้วก็พ่อทำกับข้าว อยู่บ้านกินข้าวพ่อ
โอ้น่ารักหมูทอดเห็นไหมล่ะขยี้ขยี้น่ากินน่ะกับข้าวพ่อแม่อร่อยเนาะพี่ย่าเนาะ
เออใช่ เอออาหารเนาะเวลาเรากินอาหารพ่อแม่มันอร่อยมากเนาะแล้วก็พ่อแม่คนอื่นก็ทำก็อร่อย
จริง
รออยู่นะคะก๋วยเตี๋ยวแม่ตุ๊ก
เออ มีไปจริงๆไหม
ไปจริง จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ต้องไป
เอาแม่มาด้วยนะ
คาราเมล น้องคาราเมลได้คาราเมลบอกว่าอร่อยค่ะพี่เตยบอกอยากกิน
ลงแล้วเหรอ
อยากกินเพราะบางส่วนเขาก็จะได้ไปใช่ไหมคะที่ให้ไปชิม
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าใครที่ซื้อเฟนไฟเบอร์กับเพนแคปไปอ่ะก็จะได้กาแฟไปชิมแต่กาแฟเรายังไม่ออกเร็วๆนี้
แน่ น้องเนยบอกว่าให้เรียกว่าของแนบได้เดี๋ยวพี่จะแนบให้ดู
ของแม่
มันเป็นยังไงบ้างนะมีคือมันเป็นแคปเดี่ยว ไฟเบอร์เดี่ยวหรือว่ามันจะต้องคละ
คือถ้าสั่งเพนแคปอะเพนแคปสองก็จะได้เพนแคปอีกสองแล้วก็ได้ นี่เลย กาแฟ
สอง
และถ้าเกิดว่าสั่งไฟเบอร์ก็ได้กาแฟถ้าสั่งไฟเบอร์เพนแคปคู่กันก็ได้กาแฟ
เตง ไปรวบปะ
ตะกร้าปะนันอะ
เพราะว่า
จะได้รู้ว่าจะพูดอะไรได้บ้าง
ไม่คำว่าสอง คำว่าสองอะ สมมุติอันนี้สองใช่ปะเพื่อนๆฟังก่อนนะแล้วอย่ามาวีนคำว่าสองอะแปลว่าเพนแคปสองใช่ไหมคะมามี
ใช่
ไฟเบอร์สอง
ใช่ค่ะ
แล้วกาแฟสองซองไม่ใช่ว่าซองใหญ่ๆอย่างนี้สองอันไม่ใช่ว่าแถม60ซองเล็กอันนั้นก็คือเปิดลงเจเนาะอันนั้นก็คือแบบว่า
ค่ะ
เออ แบบสเปสตาเนาะ เรายังไม่ได้เปิดโรงเจจ้า ลุงเอนอนอยู่ลุงเอนั่ง
เดี๋ยวมันจะ มาถุงเท่านี้เลยอ่ะถุงเท่าเท่าวิสี่กาแฟอะ
ใช่ถ้าขายจริงใช่ไหมหมี
ถุงเท่านี้ หกหกไม่เอ้ย30ซองเล็กแบบนี้30 ทานได้หนึ่ง
แล้วคืออร่อยมาก
อร่อยเนาะ
จริงนี่คือสอง คือแนะนำให้ตะบมสองซองเลยเพราะว่าซองหนึ่งแล้วมันเดี๋ยวก็จะอยากอีกจริง
มันเข้มข้นน่ะถ้าสองซองมันจะแบบเนาะถึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบทานแบบ ไม่เข้มข้นมากก็ซองเดียวก็ได้แต่ว่าแนะนำสองซองมันจะถึงใจ
ๆใช่ พี่เจี๊ยบบอกว่าเนยอีกแล้วเขาชื่อเนมเออชอบเรียกน้องเนมว่าเนยอ่ะเหมือนเป็นเหมือนคนแก่ๆเรียกชื่อเด็กผิดอ่ะ
เออเหมือนแม่ที่เรียกลูกผิดเรียกแบบกว่าจะถูกเนาะใช่ไหมอย่างนั้นใช่ปะ
เออแบบ ให้อภัยได้ไหมล่ะ ถ้าให้ไปได้ก็คือไปกดแล้วก็เอาตรงนี้แนบ อันตัวแนบ
ตัวแนบตัวแนบแต่เดี๋ยวก็มาแล้วนะตัวแนบ
แล้วก็แบบ สารภาพว่า มันใกล้แล้วใช่ไหมมี
ใกล้แล้วค่ะ กบเขียวบอกเนยก็เนย
เออเนมเป็นเนยไปเลยได้ไหมอ่ะเพราะว่าพี่ว่าเป็นป้าแก่ๆกันนะคะก็คือบางทีเวลาเจอตัวจริงก็อาจจะเรียกว่า เออน้องนวยก็ได้ น้องนวยกับพี่เตย หรือว่าบางทีพี่เตยก็อาจจะเป็นพี่ต้อมว่างี้ ปักตะกร้าเลยค่ะ อยากสั่งเอ้าคุณกบประชุมยันเย็นเขาอยากสั่งทุกคนเป็นกบหมดเลยนะ
ค่ะ
หลานทักใครอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าเทรีย
อ่ะเทรียทักมาเทรียดูไลฟ์เหรอ
ไมล่า ไมล่า
เทรียดูไลฟ์แล้วเขาทักมา
อ่ะ โผล่มาหาพี่อ้นหน่อย
อุ้ยไม่เอาฉัน
มี
ล่
โซม
แอป
า
ฮัลโหล
ล่า ข้าวคลุกหมูล่าน่ากินมากเลยอะ
สวัสดีค่ะ
หมูคุณพ่ออะ
เฮ้ย
เห็นใน story
ไม่อาบน้ำอยู่
เอาเหรอ
อ๋ออาบน้ำ
ไม่ โอ้ยล่าโทรศัพท์มีปาก
ขอโทษ คือลูกอะเฟซมาบอกว่า
ปายา
ป้าธัญญาไลฟ์อยู่ ป้าย่าไลฟ์อยู่ค่ะแล้วหนูทักไปด้วยแต่ป้าไม่รู้
เอาลูกดูปาย่าเหรอ
เทรียเทรีย เอาแล้วเทรียใช้
ป้าไม่รู้
ไงของพี่นีไง
อ๋อใช้ของพี่นีล่าดู
เอาน้องเทียทักมาอีกทีได้ไหมคะอยากอ่านชื่อจังเลยนะลูก
ลูกทักไปใหม่ลูกทักไปใหม่
น้องเทียทักมาเร็วลูกหนูพิมพ์มาเลยลูก
เออน้องมวยน้อง
พี่พิมพ์มาว่าเทรียค่ะมีอยู่
ใช่ใช่
อ๋อเหรออ่ะแล้วป้าย่าไม่อ่านนะ
ปายาไม่รู้ไงอยู่ดีๆก็ไม่รู้เออนึกว่าแบบว่าทักถึงเทรียหรือชื่อเท
ป้าย่านึกว่าใครก็ไม่รู้
ชาวบราซิลทัก
รีย อ๋อ
อ๋อ เทียมาแล้วเดี๋ยวป้าชง
ไลฟ์หรือ FaceTime
เรียกให้เทียดู อ่ะป้าย่าก็ FaceTime กับเทียไปด้วยในการแบบหลายสื่ออย่างนี้เมื่อกี้ที่อ้นมาหาป้าย่าได้เพราะใครรู้ไหม
ใครเอ่ย
คุณออแล้วคุณออเขาดุเราว่าเลยรู้ป่ะพี่ย่า
ว่าอะไร
คุณออเขาดุเราว่าก็เวลาเจอกันน่ะทำไมไม่ซ้อมแบบว่าเออแล้วอยู่ต่างถิ่นน่ะมันจะดึงกันยังไงเออโดนคุณครูดุจ้ะ
โธ่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
Please speak English
เราต้องซ้อมกันละเราต้องหัดทำกันเองแล้วเนาะ
คุณวิน ใช่
Please speak English Oh speak English
โอ้ยพี่ย่า ก็พี่ย่าอยู่ในจุดที่พี่ย่าต้องพูดภาษาอังกฤษเริ่มค่ะทักทายค่ะ
Hello
Hi everyone in the world
In the world เลยนะ
The world make it a better place for you and for me and the entire human race There are เฮ้ย อีกแอปหนึ่งมามามีอีกแอปหนึ่งมาแป๊บหนึ่ง วางที่โต๊ะได้เลยค่ะ อุ้ยเออมัน
ส่งของ
จ้า
สั่งอะไรมา
ขอบคุณนะคะใช้พูดจริงๆป่ะ ใช้พูดจริงๆป่ะ สั่งกาแฟมา
จริงเหรออ๋อสั่งแบบ
สั่งแบบไม่ใส่นมมาก็จะกินสองสูตร
สั่งแบบนี้
สั่งสีเลสแบบ สั่งสีเลสแบบอเมริกาโน่มา
เฮ้ยโอ้นี่ดูเสื้อน่ารักป่ะ
อุ้ยมีเอามาใกล้ๆหน่อยสิคะ เฮ้ย ของไมล่าเหรอ
ของดิฉันเอง เดี๋ยวมาแล้ว
ปักตะกร้าได้ไหม
เราต้องมานั่ง
ทำไมต้องเชิด
ขายเสื้อกันนะ
ทำไมต้องเชิดอ่ะ
อวด
ของฉันเอง
อวด
ที่ทำร่วมกับใช่ไหม
ใช่
นี่ขอดู สามรูปข้างหน้าหน่อยมันเป็นยังไงน่ารักอะสามสีอะ
เป็น
ทำไมโอ้ไม่ได้ใส่อะ
นางฟ้าไงอันนี้มีแค่ตัวอย่างมีแค่ตัวเดียวเอง
อ๋อโอเคโอเคไม่โกรธไม่โกรธ
เพราะว่ารอผลิตอยู่
อ๋อน้องนวยบอกจะเอานวยเขียวจะเอา
หรอโอ้ยรอผลิตแบบ
พี่ยาพี่ยาพี่ยา เราต้องทักเขาแล้วแหละ I'm sorry I don't understand anything I'm from Mexico City but I say yes to everything พี่ยาเร็ว
คืออย่างเงี้ย เราจะเห็นแค่เขาเรียกว่าอะไรอะ คอมเมนต์ของเราเองใช่ป่ะอ้นก็เห็นของอ้นพี่เห็นของพี่อย่างนี้ป่ะหรือมันรวมกัน
คือตอนนี้อ้นออกจากไลฟ์อ้นแล้ว
อ้าว
อันนี้น่าจะเป็นไลฟ์พี่ยาน่าจะเป็นคอมเมนต์พี่ยา
อ้าวเหรอ
อืม
เหรอแล้วมันไม่ใช่ไลฟ์ชนไลฟ์กันอย่างนี้หรอ
เออคุณออถ้ายังอยู่รบกวนช่วย
ช่วยตอบคำถามป้าด้วย
ดิฉันจะเอาอะไรไปตอบเขา พี่ย่าไม่ต้องซักค่ะถอดแล้วก็ประมูลเลยโอ้โห เป็นกลิ่นออร่าพิงเข้าไป
ออร่าพิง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 
พี่อ้นเข้าคลาสเรียนภาษาอังกฤษไหมคะไม่ต้องค่ะเพราะว่าพี่เก่งมากแต่ว่าพี่ไม่พูด
มาแต่ มาแต่
เป็นมาแต่รุ่นแบบรุ่นไม่ได้ซึมซับอะไรมาเลยอะค่ะดิฉันนะคะ
ไม่จริงหรอกเพราะยังได้อยู่แล้วแหละ
เสื้อ ไม่ได้หมามีก็แค่สั่งอาหารได้อะไรได้เวลาไปเที่ยวก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบ
ตื่นกี่โมง
อ๋อชนไลฟ์ ค่ะ
วันตื่นกี่โมง
ตื่นตั้งแต่7ตอนอยู่น้ำหนาวอะทุกคนตื่นเช้าหมดพ่อแม่เช้าพ่อแม่เนี่ยตี 4ลุงเอ7 โมง คุณออบอกว่าถ้าไลฟ์อุ๊ยครูอออยู่อ่ะพี่ย่าอ้นดูว่าเขาไปแล้ว
อ้นต้องไลฟ์ใหม่อันนี้มาเป็นแบบแขกรับเชิญ ซึ่งตะกร้าอะไรมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ตะกร้าหมีต้องปักเองอ๋อ ปักเป็นไหมล่ะ
ปักเป็นแล้ว
อ่ะมีลองปักแล้วก็มีก็ต้องวาง pen cap กับไฟเบอร์เผื่อที่เขาบางคนอยากได้กาแฟแนบไง
เดี๋ยวนะ
อ่ะ นางจะปักตะกร้าไลฟ์นางก็หยุดชั่วคราวอ่ะ
อ้าวอ๋อ
พี่อ้นซื้อหมวกจากไหนจ้าเกาหลีจ้าตอนนั้นไปทำหน้าจ้า อ๋อไม่ใช่ทำหน้ากับหมอโจ้ไม่เคยไปเกาหลีเลยเอามันแต่แต่งเรื่องใหม่ ซื้อที่คลองถมจ้ะ แอบรั่วนิดนึงค่ะพี่อ้นน้องโบเหรอชื่อโบปะจ๊ะ น่าจะแชทใครแชทมันนะคะ อ๋ออ้นเข้าใจแล้ว ถ้าเวลาอ้นไลฟ์ด้วย คอมเมนต์ที่อ้นเห็นคือคอมเมนต์อ้น
อ่ะ
แล้วพี่ย่าไลฟ์อยู่ก็เป็นคอมเมนต์พี่ย่าอย่างนี้แน่เลยอ้นเคยเล่น PK มา
อืม แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ไม่ใช่ออนไลน์ถูกปะ
อ้นไม่ได้ไลฟ์อ้นมาเป็นแขกรับเชิญ
ไลฟ์ไหม
โอ้ย go on เจ๊ go on เถอะเจ๊
สรุปให้ปักตะกร้าใช่ไหมเนี่ย
มีปักเลยเผื่อว่าบางคนเขาอยากเพราะว่ามีคนอยากได้ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
กาแฟ
กาแฟ
ก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
หิวใช่ไหมอ้น
อยู่ไหม
ทุกครั้งคือการซ้อมใช่น้องนวย คุณอำนวยคุณรู้ดีเราไม่เคยที่จะชำนาญอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นสไตล์นี้ พี่ย่าขอไปหยิบกาแฟแบรนด์อื่นแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะเราต้องปักตะกร้าใช่ไหมคะเอา นี่เลย เอ้า คุณคณิ้งช่วยด้วยยังอยู่หรือเปล่าคะคุณคณิ้ง มันปักไม่ได้อะค่ะ คุณคณิ้งอยู่ไหม พี่อ้นปักได้ไหมพี่อ้นไม่ได้ พี่อ้นไม่ได้ไลฟ์ ย่าปักได้ไหมเมื่อกี้มันขึ้นว่ามันปักไม่ได้อะค่ะ ปักได้ไหมคะ ไฟเบอร์เพียงแคปแล้วก็ แนบกาแฟ ปักหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวหมวกทำไมเธอไม่มาพร้อมกับเวลาฉันนั่งล่ะมันโป๊ะนะเว้ย
มันโป๊ะหลายรอบ
ปักไม่ได้นะ
คุณ
ถ้าหิวตื่นมาแล้วก็หิวเพราะว่าเรานอนกลางคืนเราไม่มีแรงนอนนะบางทีตื่นมาตี 2แล้วก็กินไข่ต้ม
คนิ้งบอกว่าหรือเพราะว่า PK กันอยู่หรือเปล่าเลยปักไม่ได้พี่ปักไม่ได้อะอ้น
อ้าวเขาก็เลยไม่ให้
มัน ไปคะเดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่
แถมเลยอะอยากแน่ป่ะ
เออ
มันขึ้นว่าอะไรคะพี่ย่า
เฮ้ย
คุณอเขาก็คงจะตกใจแล้วก็
ได้แล้ว
ไปเรียกตำรวจ
อยู่ดีก็ได้
เออนี่ไง กระเป๋าส้มมันขึ้นแล้วหนึ่งอ่ะ
เออได้ได้เอาให้ปักอะไรบ้างอ้น
อ่านั่นไงอันนั้นนะคะ ที่มันแนบกาแฟของเราอ่ะ
เอาแค่นั้น
ฟอยซอยอยู่กับอุ๊ยไม่ได้สิฟอย
เอาแค่นั้นใช่ไหมคะ เอาพิงออร่าด้วยไหมวิซีได้ไหม มันจะพูดอะไรเยอะ
อ่ะขึ้นเลยขึ้นแล้วอาจารย์แต้วบอก
แบบ
เป็นไลฟ์ที่แบบ ที่ลูกเพจจะต้องคอยช่วยกันนะเนาะเป็นการใช้ชีวิตที่มัน
ต้องลุ้นกันตลอดเวลาอ่ะเสร็จสิ้น
แล้วต่อให้คุณออบรีฟคณิงบรีฟยังไงนะ ก็ไม่เคยที่จะจดจำมันก็เริ่มใหม่ตลอด
เหมือนเดี๋ยววิเราต้องเอาของขึ้นถูกปะ ต้องเอาของขึ้นอุ้ยกินอะไรอ่ะ
Chicken Caesar Wrap ค่ะ
เดี๋ยวนะ จัด
Bye คามิลา See you
จัดของขึ้นก่อน
ตะกร้ามาแล้วอ่ะ
จัดก่อน อ่ะ
เพื่อนๆเข้าใจหรือยังว่า pen cap กับไฟเบอร์คืออะไรไฟเบอร์น่าจะเข้าใจกันแล้ว
ใช่อย่าอธิบายเยอะนะคะคุณ กาแฟของเรานะคะ เราอธิบายกาแฟแล้วกันอ่ะกาแฟนะคะกาแฟตัวนี้ เดี๋ยวประมาณสักปลายเดือนนะคะถ้าใครอยากกดตะกร้าก็จะได้กดกันละกาแฟตัวนี้ตัวครีมเทียมนะคะมาจากน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ใช้กาแฟมีกาแฟสองสายพันธุ์เขาเรียกว่าสายพันธุ์ป่ะวะเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์พูดถูกป่ะ
สองชนิดแล้วก็เนาะ
อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมมาก
หอมมากจริงแล้วก็มีไอเนี่ยชาเขียวคือต้องบอกว่าตัว trademark อะได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกนะคะซึ่งตัว trademark มี3ตัวคือตัวชาเขียวจากญี่ปุ่นแล้วก็มีตัว citrus นะคะคือส้มแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกระบองเพชร มันเลยทำให้เราอะคุมหิวได้ดีมากเช้ามานี่ก็ดื่มเลยค่ะ กาแฟค่ะ พอตกบ่ายค่ะยังไงคะเพนแคปค่ะ2เม็ดไปเลยค่ะ พอตกเย็นพี่เบอร์ของเราค่ะ 1-2 ซองไปเลยค่ะ ถ้าใครธาตุหนักก็2ไปเลยค่ะ
ช่วยกันทำงาน3อย่างค่ะ คุณธัญญาก็ผลิต สั่งผลิตผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆสำหรับคนที่ดูแล รูปร่างและสุขภาพ
ใช่ค่ะถูกต้อง
คุณกดไปเลยคุณจะได้แบบอยู่บ้านแล้วก็คุณก็ ทำงานบ้านแล้วก็มีตัวช่วย
เย่
หรือทำงานข้างนอกก็ได้
สายพันธุ์ค่ะเจี๊ยบบอกพี่พูดถูกใช่ไหมสายพันธุ์ พี่อ้นกินแซบพี่อ้นกินอะไร
Chicken Caesar Wrap
โอ
เดี๋ยวเอาผลิตภัณฑ์ขึ้นแล้วจะโดนดุอีก
้
ย้อนกินอยู่เมนูเดียวของที่นี่อยากกินหิวไงมันโอ๊ยมันมีปัก2อันนะคะตอนนี้มี2แนบ4ทั้ง2อัน
ใช่ค่ะปัก2อัน